สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ ฝากคุณพี่ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ พระของน้องเป็นพระเหมาตามบ้าน พี่ๆสามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อพูดคุยกับน้องได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์นี้พี่ๆสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาค่ะพี่ๆหนูขออนุญาตนะคะ แจ้งราคาการจัดส่งแบบไหนยังไงบ้างสำหรับช่องน้องก่อนนะคะ ทุกรายการ สามร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ ใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ มาค่ะ เริ่มที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าเหมือนจะมีตะกรุดฝังอยู่นะคะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนว่าวัดช่องแคนะคะ หลวงพ่อพรหมค่ะ นี่นะคะ สมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อมาค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สองนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ ต่อมารายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์ติดต่อเดี๋ยวน้องจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนนะคะ แจ้งหมายเลขรายการให้น้องได้เลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ รายการที่สามนะคะ ต่อมาค่ะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สี่ค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ วัดสแกจังหวัดอยุธยานะคะ รายการที่ห้านะคะ ต่อมารายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่หกค่ะ พระปิดตานะคะ สามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ รายการที่หกนะคะ ต่อมาค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อมาค่ะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ รายการที่แปดค่ะ นี่นะคะ ต่อมาค่ะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่เก้าค่ะ สามร้อยบาททุกรายการนะคะ วันนี้ไม่มีรายการอื่นแซมนะคะ รายการที่เก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ นี่นะคะ ต่อมาค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ อ่ะ นี่นะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะ รายการที่สิบสองค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระกิ่งตะกแตนนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสามค่ะ นี่นะคะ กิ่งตะกแตนรายการที่สิบสามนะคะ ต่อมาค่ะรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ พระปิดตาค่ะ นี่นะคะ ต่อมารายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ <coughs> เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่สิบหกค่ะพี่ๆ วันนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะคะ พอดีหนูไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วก็โทรศัพท์พอเหมือนแบบว่าอัดไปนานๆปุ๊บแล้วมันตัดค่ะ อันนี้หนูอัดรอบที่สองแล้ว หนูก็เลยต้องเร่งสปีดนิดนึงค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ อ่ะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆ ต่อมารายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ นี่นะคะพี่ๆรายการที่สิบแปด ต่อมาค่ะรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อมาค่ะรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เลี่ยมกรอบข้างๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆองค์นี้สวยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ตาคีนครสวรรค์ค่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้ มีรอยจานอยู่ใต้ฐานนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ นี่นะคะ มีรอยจานนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้นะ ต่อมาค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ <coughs> เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังนะคะ ทุกรายการสามร้อยบาทนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ไม่มีรายการอื่นแซมนะคะ ขออภัยในการไปไวนะคะพี่ๆ เพราะว่าเหมือนโทรศัพท์หนูจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าอัดอัดอยู่ประมาณสักสิบกว่านาทีปุ๊บมันตัดนะคะพี่ๆ อันนี้หนูอัดรอบสองแล้วนะคะ ก็เลยต้องไปไวนิดนึงนะคะ อ่า องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์นี้พี่ๆสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อมาองค์สุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะ เรียมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพร้อมขึ้นคอพร้อมบูชานะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนนะคะ สามารถแจ้งเป็นหมายเลขรายการมาได้เลยนะคะ เช่นรายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆ พระของน้องเป็นพระเหมาตามบ้านนะคะ พี่ๆสามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจองค์ไหนแจ้งหมายเลขพูดคุยกับน้องได้เลยค่ะ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะ รูปหล่อนะคะ สามร้อยบาทนะคะ อ่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ฝากช่องน้องนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ ถ้า อี พี นี้ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ